สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องไอครีม channel นะครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้องมื้อนี้แอดมินนะครับหรือว่าครีม channel นะครับผมพี่น้องก็มีโอกาสนะครับผมได้มาทำบุญในวันพระใหญ่นะครับผมพี่น้อง ที่วัดปู่สี่ศูนย์สี่นะครับผมพี่น้องนะครับผมแอดมินก็ได้มาทำบุญนะครับผมก็เลยได้มาคุยกับปู่นะครับผมเนาะได้มีโอกาสนะครับผมได้มาคุยกับปู่สี่ศูนย์สี่นะครับผมเนาะแอดมินก็มักสายทางหวยในจักหน่อยนะครับผมเนาะนะครับแอดมินก็ได้สนทนานะครับผมกับปู่นะครับผมเนาะ ครับว่าปู่นะครับผมมีตัวเลขเด็ดๆบ่น้อนะครับผมในงวดนี้นะครับผมเนาะให้แอดมินเป็นแนวทางบ่น้อนะครับเนาะนะครับ ปู่ก็ตอบมานะครับผมพี่น้องปู่ก็บอกว่ามีอยู่นะครับผมเนาะซึ่งปู่นิมิตได้นะครับผมพี่น้องในคืนวันพระใหญ่นะครับผมนะครับ ที่ปู่ได้มานะครับผมก็เป็นเลขคู่เดียวนะครับผมพี่น้องสามตัวคู่เดียวนะครับผม แต่ปู่ให้มากันไว้นะครับสามคู่นะครับผมพี่น้อง แล้วก็ปู่จับคู่ให้นี่ครับผมกับสามคู่นะครับผมเนาะ แล้วก็ที่เด่นกับคู่หนึ่งนะครับรวมเป็นสี่คู่นะครับผมเนาะ สำหรับตัวเลขชุดสองตัวนะครับผมพี่น้อง นะครับผมก่อนจะไปรับชมนะครับผมเนาะเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะพี่น้องเนาะควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผมแอดมินก็นำมาเป็นแนวทางนะครับผมพี่น้องเนาะ ครับผมพี่น้องเลขที่ปู่สี่ศูนย์สี่ให้แอดมินมานะครับผมพี่น้องที่นิมิตได้ในคืนวันพระใหญ่นะครับผมพี่น้องได้มาห้าสามแปดนะครับผมพี่น้อง หนึ่งห้าสามนะครับผมพี่น้อง สามเก้าหนึ่งนะครับผมพี่น้องสำหรับเลขสามคู่นะครับผม ที่เด่นนะครับผมที่วงกลมไว้หนึ่งห้าสามคือเลขเด่นนะครับเนาะที่ปู่ให้มานะครับผมปิวนิมิตได้นะครับ เด่นสามนะครับผมพี่น้องนะครับสำหรับเลขสองคู่นะครับผมปู่จับคู่ให้นะครับ ห้าแปดนะครับผมพี่น้อง สามห้านะครับผม แล้วก็สามเก้า นะครับผมแล้วก็สามหนึ่งนะครับผม เลขสามห้าที่วงกลมไว้คือเลขเด่นเด้อนะครับผมพี่น้องปู่เน้นย้ำว่าเด่นสามห้านะครับผมพี่น้องเนาะ ที่ปู่พนิมิตไว้ในคืนวันพระใหญ่นะครับผมเนาะ กับผิดถูกจังใดก็ขออภัยเนาะพี่น้องเนาะแอดมินนำมาเป็นแนวทางนะครับผมเนาะพี่น้อง นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณนะครับผมในการรับชมเนาะพี่น้องเนาะนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่บ่สนใจนะครับผมกับเลขวันพระใหญ่ปู่สี่ศูนย์สี่นะครับก็กดเลื่อนผ่านได้นะครับผมบ่ว่ากันเนาะพี่น้องนะครับผม สำหรับพี่น้องนะครับผมเนาะที่เขามาชมและสนใจนะครับผมเนาะก็อย่าลืมกดไลค์นะพี่น้องเนาะกดแชร์ให้แอดมินเด้อนะครับผมเนาะเพื่อสิเป็นกำลังใจแอดมินนะครับเนาะให้ทำคลิปดีๆออกมานะพี่น้องเนาะนะครับผม ที่สำคัญนะครับผมพี่น้องอย่าลืมกดติดตามนะพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดนะพี่น้องคลิปเด็ดๆดีๆก่อนใครนะครับผมพี่น้องเนาะที่แอดมินมานำเสนอนะครับผมพี่น้อง ครับผม สำหรับวันนี้วันพระใหญ่นะครับผมเนาะแอดมินก็ขอให้พี่น้องนะครับผมอยู่ดีมีแห้งนะครับผมเนาะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับผมเนาะไม่เจ็บนะครับผมไม่ไข้นะครับผมเนาะไม่จนนะครับผมลำลำรวยๆสุขูสุขคนเด้อนะครับผมเนาะสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอลาไว้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมเนาะสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
Baby, I just wanna love who you really are.